อีเยอะ
เฮ้ยมันรวดเร็วมากเลยพี่ตุ๊ก
Don't leave my One, two, three. It smells good, it smells good. The little yummy popcorn going down the slide for you. I'm a yummy popcorn. It smells good, it smells good. The little yummy
Okay. Oh, sorry. วันนี้เราจะมาทำเมนูที่เหมาะมากสำหรับการ
popcorn. Popcorn.
เฉลย
Popcorn.
วันนี้เราจะทำเมนูที่เหมาะมากกับการกินไปด้วยและดูซีรีส์เกาหลีไปด้วย
Pop.
อยากแนะนำว่า ตอนนี้ตุ๊กดูเรื่อง
I'm a yummy sugar.
Sweet Home อยู่สนุกมาก แต่ว่ามีความรู้สึกว่า Stranger from Hell สนุกกว่า แต่ก็แล้วแต่คนจะชอบเนอะหนังประเภทเนี้ย เรื่องเรื่องที่น่ารักน่ารักอะที่แนะนำให้เราดูเรื่องนี้น่ารักมากชื่อ True Beauty
ใช่แนวดูในแอปอะไรนะวิวป่ะอ่านว่าวิวค่ะ
เป็นแอปอะไร
V I U สักอย่างนะ
พร้อมยังคะ everyone?
I didn't do anything.
คนนู้น
First thing first, what are we gonna make?
It smells good, it smells good, the little yummy popcorn going down the throat for you.
Going down the throat.
I'm a yummy popcorn.
อ่ะ อย่างแรกเราคือเปิดไฟ
<laughs>
เอ อ
Put some oil, put some oil
เดี๋ยวไปล้างมือได้พี่จิน
in there a little bit,
เช็ด เสื้อไปเรียบร้อย
You put the oil, I want to see.
and then we put some butter. อ่ะ you put butter หมดเลยค่ะ And then we put some
Ready! Ready! It's filling the hole!
อะไรโฮอะไร
It's filling, it's filling the hole, it's filling the hole, it's filling the hole.
เดี๋ยว เดี๋ยว
Yay, it's gone!
อ่ะนี่จะใส่แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยนี่
Oh my Oh my
God.
That's okay, that's okay.
No. Can I put now?
เดี๋ยวก่อนนะ
Can I?
ร้อนนะ
Oh!
ได้ได้ you can put you can put corn in there. อ่ะเรนนี่
So many.
Yeah, อ่ะมานี่ มานี่
I wanna do it.
เราก็คนนะ วันนี้เราไม่ได้ทำแค่ป๊อปคอร์นธรรมดา
It smells good.
นะ เราทำคาราเมลป๊อปคอร์น
It smells good.
โอ้
แอลมอนด์
โอ้
ต้องเกลี่ยหน่อย
อ่ะ
นี่เยอะมากเลยเนี่ย
ค่ะ
พอแล้วค่ะ And then we wait.
Me! We are scared. We're real scared. We, we, we don't want to come up.
So you're not gonna eat it?
We are gonna eat it when it's finished.
It's not.
It's not gonna pop when it's finished.
ทำไงดีอะมันเป็นฟ้ามเต็มเลยอะ
What? No, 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 no.
Then we อะ
It's getting up. Don't leave It's ready! It's not ready! Look!
อ๋อ
Popcorn! Ah! Hot. I am gingerbread.
Whoa, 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 whoa.
Oh,
Whoa, whoa. It's hot. Oh.
Mommy.
Oh, there's three of us in the bowl.
Look at Mommy, I accidentally touched. ร้อนอ่ะโอ๊ยร้อนอ่าร้อน
อะไร
Very cozy. Even there about it. Everyone go down, go down. Like a giant. Rainnie, did you put too much popcorn? Did you, did you put too much popcorn in the bowl?
ร้อนขอโทษขอโทษ
Wait.
กระเด็น
ขอ โท
Are you
ษ
okay?
Oh my god. หนึ่งสองสาม You guys move.
อ้าว
Oh, it's so warm and cozy and hot.
อ่ะพอเราคลุกเนี่ยพอเราโรยเกลือเราคลุก เดี๋ยวเราก็ถึงเวลาเรามาทำคาราเมล
Did you cook?
อ่ะลองชิม time to try. โอ้
Very cozy.
เป็นไง
จืด
จืดเหรอ
แม่เค็มอ่ะ เนี่ย
But very cozy. It's so good.
one bowl
เออจืด
one bowl for caramel. Can you say caramel?
Caramel. Caramel.
Caramel. ทำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเราเคยสั่งคาราเมลลาเต้แล้วเขาฟังไม่ออกเว้ย
จริงเหรอ ตอนอยู่ที่นู่นเหรอ
เออ
เส้นยืดเลยว่ะโอ้โหร้อน
คาราเมลแล้วนะ
Why are you holding your face?
โอ้
คาราเมล
ยอะไรเนี่ยอะไร
Why are you holding your face like that?
เอ๊ะทำไม
Really broken. You have to let the I let the rainy that is
เดี๋ยวมันจะแข็งแล้วว่าดู นะดูนะ
quiet.
เฮ้ยมันรวดเร็วมากเลยพี่ตุ๊ก
มันต้องเร็วอะนาวโอ้ยมันเย็นเร็วมากอ่ะ
เร็ว
ถั่วนะคะถั่วค่ะถั่วค่ะ พูไม่ได้แล้วนะคะติด ขอลองชิมหน่อยอืม
นะ ร้อนมาก
จริงๆเนี่ยจริงๆบอกเคล็ดลับ ถ้าใส่วิปครีมจะอร่อยกว่านี้
อืม
ต้องมีเกลือนิดนึงให้มันเค็มๆหน่อยเนาะ
อืม อืม มีความติดฟันนิดนึงนะ
ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไม่มีวิปครีม
อ๋อ
ถ้าเราถ้าเรามีวิปครีมนะคะ มันจะอร่อยกว่านี้จ้ะ มันจะไม่ติดฟัน
อันนี้คาราเมลนะคะ
คาราเมลอร่อย it's good try it.
Hey. Hey.
เรนนี่ชอบแน่นอน
Really good, right?
อืมรสชอบหรือไม่ชอบเนี่ยไม่เห็น
จินชอบอันไหนนะคะ อันไหนชี้อันนี้เหรอ
Why are
ชอบอันไหนคะชอบแบบไหน แบบคาราเมลเนาะ
This is the monkey's brain.
<laughs> ใช่
เสร็จแล้วนะคะ คาราเมลป๊อปคอร์นคืออันนี้นี่เอง มันกินได้อยู่นะ คือมันก็อร่อยแต่มันแบบ sticky มาก เดี๋ยวตุ๊กจะให้สูตรที่มีวิปครีมในแคปชั่นนะคะ เอาไปทำตามได้ แต่ถ้าใครจะทำสูตรนี้นะ ก็บอกไว้ก่อนว่ามันจะแข็ง But it tastes good. เอาไปทำเอาไปทำกันจะได้นั่งกินเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปทำจะได้นั่งกินตอนดูซีรีส์
กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ เรนนี่บอกกลับ เรนนี่บอกกลับ